อ่าลงลงเล่นน้ำล้างตัวน้ำฝาย อ่าฮะ ล้างเลยเออระวังมันลื่นเออ อืม รถมา ระวังมันลื่นนะ ไปทั้งชุดเลยนะเป็นเป็นสไลเดอร์เลยนะเออ ไปดูคลิปเด็กนิคมเล่นตรงนี้แหละกางเกงขาดเลยคนกางเกงขาดเลยอ่ะเออ อืมถ้าอย่างนี้ต้องเอาไม้มารองนั่งปั๊บสไลด์ยืนก็ได้เออ
มันลึกไหมอ่ะ
มันไม่ลึกเท่าไหร่หรอกอืม
อย่าไปทางนู้นนะระวัง
เออถ้าเธอตกไปแล้วขึ้นยากมันลื่นเกาะยากมันต้องเกาะมาขอบอืม
เออไม่สะใจ
เออ อืม
โอ้ย
อืม
เฮ้ยรถ
เออเออเออ เปียกเปียกอันนี้มันไม่เป็นไรหรอกมันเหมือนเปียกโคลนเปียกโคลนมันติดเสื้อผ้าเออ เออเออเออเฮ้ยรู้ไหมเปียกโคลนมันติดเสื้อผ้าอันนี้มันเปียกแบบน้ำมันใสเลยมันสะอาดมันไม่เป็นไรอืม
เหมือนโดนตลบอ่ะ
โอ้
เองลองนอนที่ไอ้ปา
อืม
เสียข้างหลังพรุ่งนี้เขาจะมาอีก
โอ้ ดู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 รอยสักกับขามันว่าสีแดงไงมันบวกเห็นไหมดูเออ ฮะ
อุ้ยจะไปเอามาทำไม ตอนเย็นๆไม่มาตอนเที่ยง
จอกจอกจอก
สามารถไปเล่น อุ้ยเองรถมา
อืม นี่นี่ทางเออ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเขาไม่เล่นเดี๋ยวแบบไอ้การ์ดการ์ด
อืม
อย่าแกล้งดูนะ
อย่าแกล้งครูเออครูถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> เออ ว่าไงครับ สวัสดีครับโอ้พาเด็กน้อยมาดำนาก็เลยลากตัวดิเออเออ เออครับครับ เออ มาดำนา เออ เออเออเออเอาเอากูกูอยากเออสาดมันเลยเออก็เลยเออเปียกวันนี้ปั๊บผู้ปกครองก็ของใครของมันนะกูไม่เกี่ยว เออเบียวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวนะพูดแล้วแต่ผู้ปกครองใครว่า เออเออเออ เออ
ตายเปียกเปียกเปียก
อืม ถ้าพูดจริงนะลงไปสกีนี่ไหลลูดเลยนะโอ้ดีเหงื่อได้ฟ้าโอ้ไหลปุ๊บเลยนะอืม ไหลปุ๊บเลยเด็กนิคมครูเออ เออเออ เออ อ๋อออมแอมจากกระโปรงเปื้อนหายเปื้อนเลย
ไม่เกี่ยวหรือว่าอยู่คนเดียว
โอ้ตวัดตวัดเอา